อ้าวพี่น้อง มื้อนี้ลูกชาวนา <laughs> สิพามาหลกบักถั่วดิน ถั่วดิน โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้อง หลกกับเมียบ้านนะ หลกจักนั่นสักหน้อย มึงนี่พี่น้อง โอ้ ฝักใหญ่ ฝักเต็มบ่ พอดีเลยพี่น้อง ซ้ำนี่
เอาไปล้างสาจักหน่อยสักวันเด้อ
จะได้ล้างน้ำก่อนสิเข้าบ้านอยู่ดอก <laughs> หล่นก็มี ก็ต้องเก็บใส่คุนำนะพี่น้อง
อันนี้หัวเดียวก็ให้มันคิดเอาแต่อยู่ที่เลย ต้นมันนี่ คิดว่าทางเข้าแล้วก็แล้ว แล้วมันบ่ทันลูกหลาย จืดเนาะ เวลา
คุ้มค่าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ปลูกถั่วดิน บ่ได้ลงทุนหลาย ซื้อถั่วดินมา โลละ 80 บาทเนี่ย ปูนขาวสองถุง ปลูกได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณ 10 แถว 10 คลอง พี่น้อง มันฝักนี่นะคุณ เข้าท่าอยู่ เป็นฝักใหญ่อยู่คุณ ท่วมฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าฝนบ่ตกก็ไคแน่
มันก็สิสั่นโพโพ
เออ พอดินผงมื้อนี้ คืนนี้ฝนตก <laughs> เบิ่งน้ำอยู่นำคลองนำคูก็มี
ฝนตกก็อยากมาปลูกถั่วดิน
ฝนตกก็อยากมันเนาะพี่น้อง
มันเป็นจั่งซั้น
<laughs> แต่ฝนบ่ตกก็บ่มาหลก <laughs> เออ เอาว่าไปเนาะพี่น้อง หลกบ่ขึ้น <coughs> มันฮากมันฝังพี่น้อง เฮาจ่งไว้ดนบ่ เกินงบบ่ เกิน 3 เดือนบ่ ถือว่าดีระดับหนึ่งพี่น้อง ประมาณนี้ละ ถั่วดินของเรา ถั่วดินของลูกชาวนา พี่น้อง โอ้ <laughs> ฝักใหญ่ดีเนาะ ฝักใหญ่ฝักงาม แม่บ้านหลกจนแล้วคู่หนึ่งแล้ว
มาเมื่อดังสี่แล้ว
ฝักก็ใหญ่ดี
เอาลงให้มันสุด เขาบ่ลงไปได้จืนปานนั้น
เอาก็เหยียบมันตะพุ่นก็ได้ติแหละ บ่ไหวดอกแม่บ้าน บ่อยากลงน้ำลงหนอง
โอ้ย เขาบ่เป็นเจ้าบ้าน
จะเป็นคุณนายคัก คุณพี่น้อง ท่านล้างน้ำก็สิขาวจังซี่ละ ประมาณนี้ละ ถั่วดิน
จะลืมเด้อ
หน่อไม้ก็มีพะนะ หน่อไม้ก็เป็นหน่อดีพี่น้องเอ้ย ปลูกได้ปีสองปี ได้กินหน่อแล้วพุ่น
โอ้ย พี่หน่อหนึ่งอะ
ออกอีกแล้ว มันดิน
สามหน่อ
ดินดีอุดมสมบูรณ์ ก็มีหน่อไม้ ประมาณนี้นะพี่น้องพุ่น คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง คลิปหลกบักถั่วดิน <laughs> ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากวันนี้บักถั่วดิน แบ่งปันคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ลูกชาวนา ถั่วดินของเราครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ลูกชาวนานี่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ